ราสวัสดีท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เคารพทุกท่านกระผมนายยนยงสุเอิบตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการโรงเรียนศิลและสยามสังกัดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชาบุรีเขตหนึ่งณโอกาสนี้ขอ,อนำเสนอ,อนวัตกรรมและเทคนโนโลยีการสอนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการประเมินและตัดสินครูผู้สอนยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา ลุ่มวิชาเทคโนโลยีดังต่อไปนี้ครับนวตัตก,กรรมเปลี่ยนความตัวให้เป็นความปลาแล้วเรามาพัฒนาทักษะการเรียนรู้และนวตัตก,กรรม 4Cs ไปด้วยกันตามแนวทางตัวปลาโมเดลนวตัตก,กรรมนี้เกิดขึ้นจากผมเป็นครูผู้สอนที่ต้องสอนโคดิ้งโจทย์ที่ผมได้รับมาคือต้องพัฒนานักเรียนให้เกิดทักษะการคิดวิเคราะห์การทํางานแนเป็นระบบ การวางแผนการแก้ปัญหาได้ที่สําคัญเด็กต้องสร้างสรรค์ครีิดงานใหม่ๆได้แต่ปัญหาที่ผมพบคือโรงเรียนของผมเป็นโรงเรียนชายแดนมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ต้นทุนของเด็กเราไม่ใช่เด็กอัจฉริยะพอครูบอกว่าจะสอนคดดิง้งเด็กก็ล็อกทันทีกลัวไม่กล้าคิดที่จะทํางานไม่กล้าทําอะไรนอกจากคําสั่คตูเพราะกลัวทาผิดกลัวทําคอมพิวเตอร์พังผมเลยต้องหากระบวนการสอนที่สามารถเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้า แล้วเรามาพัฒนาทักษะ 4Cs ของเขาจนเกิดเป็นปกรอบกล้าโมเดลกรัวกล้าโมเดลคือแนวทางการจัดก,การเรียนการสอนเพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดทักษะการเรียนรู้และนวตัตก,กรรม 4Cs ประกอบไปด้วย G คือ Guide Learning หมายถึงการใน้น L คือ Learning Process หมายถึงกระบวนการเรียนรู้ U Understanding หมายถึงความเข้าใจ A. apply หมายถึงนำไปประยุกต์ k. knowledge creation หมายถึงสร้างองค์ความรู้ l. lifelong right learning หมายถึงการเรียนรู้ตลอดชีวิต a. achievement หมายถึงประสบความสำเร็จโดยได้ดำเนิเนการจัดก,กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักการสอน9้าประการของการเย่คือ 1. เล่งเล้งความสนใจ 2. บอกวัตถุประสงค์ 3. ทบทวนความรู้เดิม 4. นำเสนอเนื้อหาใหม่ 5. ชี้แนะแนวทางการเรียนรู้ 6. กระตุ้นการตอบสนองบทเรียน 7. ให้ข้อมูลย้อนกลับ 8. ทดสอบความรู้ใหม่ 9. สรุปและนำไปใช้จากการดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักของกาเยึจำนวน6กแผนการจัดการเรียนรู้จึงทำให้เกิดกลัวกล้าในขั้นตอนต่างๆ แทรกอยู่ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ในแต่ละแผนการจัดการเรียนรู้เมื่อพัฒนานักเรียนตามแนวทางของนวัตกรรมพบว่านักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม 4Cs ซึ่งเป็นทักษะที่จําเป็นในการเรียนรู้ในศตวรรษที่21ดังนี้ C ที่หหมายถึง Creativity and Innovation คิดนอกกรอบและต่อยอดเป็น C ที่2หมายถึง Critical thinking and problem solving คิดอย่างมีวิจารณญาณและแก้ไขปัญหาเองได้ C ที่3หมายถึง communication สื่อสารได้อย่างถูกต้องเหมาะสม C ที่4หมายถึง collaboration การทำงานร่วมกับผู้อื่นผลจากการใช้นวัตกรรมส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนโดยตรงคือนักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยความเข้าใจมีทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ที่สามารถนำความรู้ไปใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆได้นักเรียนมีความรู้ที่ยืดหยุ่นสร้างสารรค์และท้าทายมองเห็นปัญหาเป็นโจทย์ให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีแก้ไขเกิดทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม 4Cs นอกจากนี้ผมยังได้เผยแพร่น,นวัตกรรมผ่านสื่อออนไลน์งานประชุมวิชาการและการจัดทำคู่มือการใช้นวัตกรรมเป็นรูปแบบหนังสืออ e ิเล็กทรอนิกส เผยแพรกไปยังโรงเรียนอื่นๆภายนอกหน่วยงานการที่นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการที่เหมาะสมจากนวัตรกรรมทําให้นักเรียนได้เรียนรู้การทํางานเป็นทีมและฝึกคิดสร้างสรรค์มีความมั่นใจในการทํางานสามารถนําความรู้ความสามารถและทักษะที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานในด้านต่างๆนําชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนดังน,นี้รางวัลเหรียญเงินการแข่งขัน สร้างเว็เพจประเภทเว็บอินเตอร์ระดับชั้นระถมศึกษาปีที่4-6งานมหากรรมความสามารถทางศิลประหัตกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเ,เรียนรางวัลชนะเลิศเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่2กิจกรรมการจัดสวนถาดแบบแห้งประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ระดับชั้นระถมศึกษาปีที่1-6งานศิลประหัตกรรมนักเรียนระดับชาติ และข้าพเจ้าเองยังได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงินการแข่งขันการสร้างเว็บเพจประเภทเว็บอิดิเตอร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4-6ถึงงานมหกรรมความสามารถทางศิลปะหัถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนรางวัล10,000คู้รุ้ชนคนคุณธรรมสำหรับครูผู้สอนโครงการคุณธรรมจปท ประจำปีการศึกษา2,563โดยสำนักง,งานเขตพืน้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่งรางวัลครูผู้สอนดีเด่นระดับเครือข่ายประจำปีพุทธศักราช2,563อาจกล่าวได้ว่านวัตกรรมเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกลา้าแล้วเรามาพัฒนาทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม c o cs ไปด้วยกันตามแนวทางตัวกล้ามโมเดลเป็นนวัตกรรมที่มุ่งพัฒนาให้นักเรียน เกิดทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมโูซีเอสกราวคือจากความกลัวที่ไม่กล้าคิดไม่กล้าสร้างสรรค์ผลงานเปลี่ยนเป็นความกล้ากล้าที่จะคิดนอกกรอบและต่อยอดเป็นคิดอย่างมีวิจารณญาณาและแก้ปัญหาเองได้สื่อสารได้ถูกต้องเหมาะสมและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นับเป็นทักษะที่จำเป็นในการเรียนรู้ในศตวรรษที่21ส่งผลให้นักเรียนเติบโตไปเป็นเยาวชนที่ดี และสามารถพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปสวัสดีครับ